สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้ออกตกปลานะนะ ก็มานั่งตัดแผ่นนะครับ แผ่นเหยื่อเนี่ยนะแผ่นกระดี่นี่แหละนะครับ เอาไว้ไปตกเอง อันนี้มวลต้นแบบนะทำจากอะคริลิกทำจากอะคริลิกนะ ก็ถอดออกมาเป็นยางนะครับมวลยางนะเพื่อจะเทให้ยางนี้กันความร้อนนะ แผ่นนี้ก็เป็นแผ่นสังกะสีเราหนาหนึ่งมิลนะครับนะแผ่นอลูซิงเรานี่แหละหนาหนึ่งมิลนะที่ผมใช้อยู่ ก็เดี๋ยวผมไปเทแผ่นนี้เข้านี้นี่ออกมาเป็นรูปแบบให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ไปไปทำกันเลยครับ นะครับท่านผู้ชม เทเสร็จแล้วนะ เทออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ไอ้ตัวนี้เป็นเดือยนะครับ ตัวหยอดเข้าไปนี่ตัวนี้เป็นรูละรูอากาศ เพื่อให้วิ่งมาถึงนี่นะ ก็นี่ครับ เทมาเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวรอตัดแต่งก็ เตรียมพ่นสีได้เลยนะครับ ขัดให้เรียบร้อยแล้วพ่นสีกัน นะนี่คือเอาตัวอย่าง